ลายบุญทุ่มนะคะ ซึ่งตกมันอยู่ในตอนนี้ เหยียบมาฝั่งซ้าย
วินาทีที่ยิงยานะครับ ยิงยาซึมนะครับ ก็จะระแวงหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ อารมณ์ฉุนเฉียวนิดนึงนะครับ ก่อนยาจะออกฤทธิ์นะครับ นี่นะครับนี่ครับ นี่นะครับ จะควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ได้นะครับ ซึ่งช้างตกมันอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ สังเกตดูที่แววตานะครับ กับใบหูนะครับ ยืน นิ่งฟังเลยนะครับ เสียงอยู่ทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาแบบ backpacker เลยมีทั้งกระเป๋ามีทั้งเสื้อกันฝนกันหนาวกันทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้ เราไม่ค่อยได้มาถ่ายช้างตกมันเลยนะคะ นี่ เป็นคุณพ่อพลายบุญทุ่มนะคะ ซึ่งตกมันอยู่ในตอนนี้ก็ตกมันมาได้ ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วนะคะ พ่อพลายบุญทุ่มนี้อายุ 23 ปี สมัยเด็กๆเนี่ยเคยแสดงกับคุณพ่อแสนสุขด้วยนะคะ เป็นรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกันเนาะวันนี้เราก็ชาวช้างเราก็ได้มาช่วยเหลือกันนะคะ ได้มาเปลี่ยนโซ่แล้วก็เปลี่ยนตม.ตม.ก็คือเสาหลักของช้างนะคะ เพราะว่าเขาตกมันเนาะก็เหมือนกับผู้หญิงที่เป็นประจำเดือน เขาก็จะมีอาการที่แบบ ผิดไปจากเดิมนะคะเนาะอาจจะ ดุร้ายใจร้ายหน่อยอย่างนี้นะคะ ตามอาการของช้างตกมันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะพาพี่ๆมาชมว่า ชาวช้างของเรามาช่วยกันควานช้างเนี่ยมากันหลายสิบคนเลย จะเป็นยังไงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไหมยังไงก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวชาวช้างของเราด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ฉีดยาช้างเขาซึมไปแล้วนะคะ ให้เขาแบบ ซึมๆหน่อยนะคะ แต่ว่าปฏิกิริยาของยาที่จะออกฤทธิ์ก็ใช้เวลาประมาณเกือบจะ 30 นาทีได้นะคะ เราก็ต้องเฝ้าดูอาการเขาไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่สามารถ เดินเข้าไปหาเขาในขณะที่เขายังตกมัน ขณะที่เรายังไม่ฉีดยาเราไม่สามารถทำได้นะคะ เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่ช้างตกมันเนี่ยไม่แนะนำให้ ใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนที่ไม่ใช่ควานเข้าใกล้เลยนะคะ เด็ดขาดเลยเนาะเพื่อความปลอดภัยเราต้อง save ตัวเองแล้วก็ save ช้างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเป็นกำลังใจให้ครอบครัวชาวช้างของเรากันนะคะ ว่าวันนี้เราจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมหรือว่าเราจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ฝนปรอยทั้งวันเลยอย่างที่คุณแม่ได้บอกไปนะคะ ว่าฝนตกเนาะแต่ว่า เราก็ไม่ทิ้งกันนะคะ save ทุกคนวันนี้เป็นกำลังใจให้ครอบครัวชาวช้างของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างไปค่ะ จะเป็นปฏิกิริยาตอนที่เขากำลังซึมๆนะคะ คุณแม่จะขออนุญาตซูมไปตรงหน้าเขาให้เห็นชัดๆนิดนึงนะคะ ไอ้ตรงนี้ ตรงประมาณตรงคิ้วของเขาเนี่ยเป็น รูที่เขาตกมันนะคะน้ำมันจะไหลออกตรงนั้น พลายบุญทุ่มยังไม่มีลูกนะคะแต่ขอเรียกเป็นพ่อพลายบุญทุ่มละกันเพราะว่ารุ่นเดียวกันกับพ่อแสนสุขเนาะ อันนี้
ตัวจะอะไร
พ่อควานก็มากันหลายคนเลยนะคะ ติดตามและให้กำลังใจกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร นะคะ สีชมพูที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ยา นะคะที่เราได้ฉีดไป
มาได้บ่ล่ะ
เขาจะเสียว
ตาแกไม่ดีนะ ตาไม่ดีกันเลยจ้ะ
อ๋อ ตาของ
ตาเสียสองข้างเลยนะ
อ๋อตาบอดเลยเหรอ
นี่ฟังมองไม่เห็นเลย
อ๋อ พลายบุญชุ่มนี้สายตาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะมองไม่ค่อยเห็นแล้วพอเวลาเขาโดน ยาซึมเนี่ยเขาก็จะ หวาดเสียวกลัวๆประมาณนี้นะคะอย่างที่เราเห็นเลย
ครับ หลังจากที่ถูกยาซึมตอนนี้ก็ พลายบุญทุ่มก็กำลังระแวงนะครับระแวงเนื่องด้วย สายตาไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ก็จะระแวงหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ อารมณ์ฉุนเฉียวนะครับ ซึ่งช้างตกมันอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ คือเขาจะระวังตัวจะเหมือนจะ พยายามไม่อยากให้ใครเข้าใกล้นะครับ คือเขาจะตื่นกลัวจะปกป้องกันตัวเขานะครับ เขาจะวางการ์ดตลอดนะครับ นี่นะครับนี่ดูนะครับ นะครับวินาทีที่ยิงยานะครับยิงยาซึมนะครับก็จะ อารมณ์ฉุนเฉียวนิดนึงนะครับก่อนยาจะออกฤทธิ์นะครับ มันจะมีหมุนซ้ายหมุนขวานะครับตื่นกลัวบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าประสาทเขา บางทีก็นี่นะครับนี่ครับ นี่นะครับ จะควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ได้นะครับ คือ ประสาทของเขาจะ ไม่ค่อย สมบูรณ์ 100% นะครับ เหมือนอาการของคนเมาเหล้าอย่างนี้แหละครับ ก็จะฉุนเฉียวหน่อยนะครับ อีกสักพักประมาณสัก 10-20 นาทียาซึมก็ออกฤทธิ์นะครับ นี่ก็จะนิ่งนะครับ ตอนนี้คือยากำลังวิ่งนะครับ ตอนนี้ยากำลังวิ่ง ก็จะมีตกใจบ้างอะไรบ้างนะครับ คือได้ยินเสียงอะไรไม่ได้เลยนะครับก็แคกๆนี่หมุนเลยนะครับ เนี่ยนะครับ คือเขาก็ระวังตัวเขาเหมือนกันนะครับ เหมือนกับเราระวังตัวเรานะครับ ตอนนี้ก็ เนี่ยครับสังเกตดูที่แววตานะครับ กับใบหูนะครับเขาจะ ยืนนิ่งฟังเลยนะครับ เสียงอยู่ทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับ นี่นะครับ ยาซึมก็เริ่มออกฤทธิ์เรื่อยๆนะครับสังเกตลูกดอกหลังเป็นยาซึมนะครับ นี่นะครับ
เพื่อเพียงรู้ทำการแสดงเลย
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ การยิงยาซึมครบ
มา
30 นาทีแล้ว
save เขานะคะ
ควานช้างเริ่มเข้า
30 นาทีแล้วก็จะ
การเปลี่ยน
เปลี่ยน
เป็นโซ่นะคะ
ที่เราถือหอกถือ อะไรประมาณนี้นะคะคือเรา ไม่ได้มีความประสงค์จะทำร้ายเขานะคะแต่เราต้องถือไว้
ค่ะเห็นถือ
save ตัวเองแล้วก็ save
หอกอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าป้องกันอันตรายนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อะไรหลายๆอย่างทุกๆอย่างนะคะ
ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายช้างใดๆทั้งสิ้น เพื่อความปลอดภัยนะคะ ดูวิธีการนะคะ ควานหมายเราก็มานะคะอยู่ด้านโน้น เสียเตียงสวยงาม
ผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญไม่ใช่ควานช้างไม่แนะนำให้เข้าใกล้ไม่แนะนำให้ทำเองนะคะ
ภาพบรรยายนะคะ เราจะไม่พูดเสียงดังเดี๋ยวช้างจะหมดแรงเอา
ยาบใคร จะได้ไปอวดเมียหน่อยว่าเรามา เอาภาพนิ่ง
ยกขา คล้องขาเขาได้แล้วนะคะมัดขาเขาข้างหนึ่ง
ของใคร
ควานช้างเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ ครอบครัวชาวช้างเราอยู่กันแบบครอบครัวนะคะเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็จะประมาณว่าประคองเขาก่อนนะคะ ให้เขามาฝั่งซ้ายเนาะ ให้เขายืนมาฝั่งซ้ายเหยียบมาฝั่งซ้าย
อุ้ยอุ้ย อันตรายนะคะ ดูดูดู หน้าตั้งเลยนะคะ
ท่านมาดูใครได้บ้าง
เป็นสัญชาตญาณของเขานะคะว่า ช้างตกมัน
อันนี้ก็จะดึงมาฝั่งนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลเพราะว่าฝนตกนะคะ แต่เราก็ ไม่มีเจตนาจะทำร้ายเขานะคะ เราต้องการที่จะช่วยเหลือเขา นะคะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เจ้าที่
นี่นะคะ
ยอดเลยค่ะขึ้นไปแล้ว คือน้ำใจจริงๆนะคะดู
เราจะ ดูพ่อควานใช้ คนที่ตัวเล็กแล้วก็สลิมหน่อยนะคะ เพื่อที่จะคล่องแคล่วว่องไว เราต้องเซฟทุกๆอย่างนะคะ ทั้งพ่อควานที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ตัวเขาที่อยู่ข้างบน แล้วก็ช้างด้วย นะคะ นั่นนะคะกำลังจะ เปลี่ยนโซ่ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ คุณแม่เข้าไปใกล้ไม่ได้ จะลื่นๆหน่อยเพราะว่า อันนี้ นะคะจะค้ำๆจะมีคุณหมอคอยบอกตลอดเวลานะคะ คุณพ่อก็มองไม่เห็นได้ไปมัดโซ่เปลี่ยนโซ่กับเขานะคะ เป็นคุณพ่อน้องบ่อพลอยเองนะคะ ใส่โซ่ เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ ถ้าช้างเราเจอปัญหาเราก็ ช่วยกันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็แค่เปลี่ยนโซ่เนาะ ไม่ใช่ควานช้างแนะนำ ไม่ให้เข้าใกล้นะคะ เราไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเขานะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เราต้องป้องกันตัวเราแล้วก็ตัวเขานะคะ เป็นนาทีระทึกเลยแล้วกัน มันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าคุณแม่ซูม
ปลอดภัยค่ะ การมัดนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
เป็นนาทีระทึกเลยแล้วกัน
ใส่โซ่ขาให้แน่นก่อนนะคะ อันตรายมากนะคะ
มัวเลย
เราก็จะผูกเฉพาะเวลาที่เขาตกมันนะคะ ถ้าเขาหายดีเขาเป็นปกติแล้วก็จะถอดโซ่ที่เราขวางขาไว้ให้ออกนะคะ จะใส่แค่ขาเดียวนะคะ